สวัสดีครับ เราอยู่กันในเกม Call of Dragons นะครับผมคลิปเนี้ยผมจะนำเทคนิคการเก็บเลเวลฮีโร่มาฝากกันเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้ใครรู้แล้วไม่เป็นไรนะ แต่ใครยังไม่รู้ก็ผมเอามาฝากกันนะครับผม เวลาเราเก็บเลเวล ฮีโร่กับพวกการตี Darkling นะครับนะเวลาเราเก็บเลเวลฮีโร่กับการตี Darkling เนี่ย นะ เรา ถ้าสมมติว่าเราส่งไปกองเดียวนะครับ ถ้าเราส่งมากองเดียวอย่างเช่น เดี๋ยวลอง test ดูนะครับเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราสร้างกองทหารแล้วส่งมาเป็นคู่แบบเนี้ยนะครับ ถ้าเราสร้างกองทหารแล้วส่งเป็นคู่เงี้ย EXP มันจะหาร2นะครับ นะอย่างเช่นถ้า Darkling ตัวนี้ได้ EXP 10,000นะครับ มันจะหารให้ตัวละ 5,000มันจะหารให้ตัวละ 5,000 นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราส่งมา แยกกองกันนะครับ ถ้าเราส่งมาแยกกองกัน เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ รอทหารผมเข้าเมืองก่อน มีเลเวล21 ตรงนี้นะครับ เนี่ยสมมติถ้าผมจะตีนะครับ แล้วผมส่งทหารมาแยกกองกันลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะเนี่ยเราสามารถ save ได้นะ เราสามารถ save ทหารได้นะ จะได้ไม่ต้องคอยจัดทีมบ่อยๆนะครับ นี่ ถ้าส่งเรามาแยกกองกันคือ มีแต่แม่ทัพหลักไม่มีแม่ทัพรองนะครับ วิธีการนี้มันจะทำให้เรา มีทหารมาโจมตีมากขึ้นฆ่าได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ และ EXP ไม่ต้องแบ่งกันด้วยนะครับ ส่วนของรางวัลก็จะได้ 2 ชุดด้วย นะครับนะครับเดี๋ยวลองไปดูครับไป ส่งไปตีครับ นะ EXP จะไม่ต้องแบ่งใครเลยนะครับเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยตัวนี้นะครับ EXP ได้ 14,000 ถ้าเราส่งมาเป็นแม่ทัพหลักแม่ทัพรองในกองเดียวอ่ะมันจะหารกันครับเหลือตัวละ 7,000 นะครับแต่ถ้าส่งมา 2 กองแบบนี้มันจะได้แยกกันเลยนะครับไม่หักเลยนะครับ ก็คือได้ตัวละ 14,000 เลย นะเดี๋ยวรอดูครับ ยิงเข้าไป เรียบร้อยนะเดี๋ยวถ้าเราเช็คดูนะครับ เห็นไหมครับ 18,000 ที่มันได้ 18,000 เพราะว่ามันจะได้บัฟจากพวกวิจัยอะไรต่างๆนะครับเนี่ยนะ ฮอตได้ 18,000 นะครับแล้วก็กินนาราได้ 18,000 รวมถึงของด้วยของก็ได้เป็น2ชุดนะครับของได้2ชุด นะครับวิธีนี้มันทำให้เราใช้เวลาในการเก็บเลเวลโดยการมาตีมอนเนี่ยน้อยลงนะครับเราใช้เวลาน้อยลงเพราะว่า CP เราจะใช้เป็น2ชุดเลยนะครับ CP จะใช้เป็น2ชุดนะครับก็คือไม่จำเป็นต้องส่งมา2กองนะส่งมามากกว่า2ก็ได้ส่งมา4กอง5กองได้หมดนะครับแล้วแต่ว่าเราต้องการปั้นฮีโร่ตัวไหนบ้างนะครับต้องการปั้นฮีโร่ต้องการเน้นฮีโร่ตัวไหนบ้างนะครับ อย่างผมเนี่ยเน้นแค่2ตัวก่อนนะครับนะต้องการให้แบบว่าปั้น2ตัวนี้ไปได้ไวๆก่อนผมก็ใช้แค่2ตัวแต่ถ้าใครมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ส่งได้นะครับก็ส่งมาได้นะครับยิ่ง ยิ่งส่งฮีโร่มาหลายกองมากเท่าไหร่นะครับเรายิ่งใช้เวลาน้อยลงนะครับเพราะว่าใช้ CP มันเบิ้ลไงนะครับผมนะเราจะแบบตีไม่กี่กอง CP แล้วก็หมดแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องเสียเวลากับตรงนี้นานนะครับอันนี้คือเรื่องแรกนะครับก็คือการแยกกองฮีโร่ตีนะครับเรื่องที่2นะครับทุกครั้งที่เราออกมาตีพวก Darkling นะครับแล้วเราไม่กลับบ้านนะครับถ้าเราตีต่อนะถ้าเราตีต่อนะครับ เดี๋ยวผมพาไปตีต่อที่ไหนดีนะนี่ตรงนี้นะครับเลเวล21นะฮะผมจะเลือกตีแต่เลเวลสูงๆนะครับเนี่ยถ้าเราตีต่อนะครับ เนี่ย CP มันใช้น้อยลงเห็นไหมครับจาก50ใช้เหลือ48ครับ นี่คลิกดูได้นะครับมันจะบอกมันจะใช้ CP น้อยลงเรื่อยๆทีละ2นะครับถ้าเราตีต่อเนื่องโดยที่ไม่กลับบ้าน นะสูงสุดได้4ครั้งก็คือลดทีละ2นะครับลดได้น้อยสุดจนถึง ใช้ CP แค่40เท่านั้นเองต่อกอง นะเนี่ยจะลดลงจาก50เหลือ48เหลือ46เหลือ47นะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราตีได้นานแค่ไหนโดยที่ไม่ต้องกลับบ้านครับเราจะยิ่งประหยัด CP มากขึ้น นะครับ อ่ะไป ปึ๊บ อ่ะตีต่อครับ นะอันนี้ก็เป็นเทคนิคการเล็กๆน้อยๆนะครับการเก็บเลเวลฮีโร่ที่จะทำให้ใช้เวลาน้อยลงเลเวลฮีโร่ขึ้นเร็วขึ้นนะครับผมก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับผมบ๊ายบายครับ ตีเข้าไปตีเข้าไปลูกตีเข้าไป ฮอตชนเข้าไปเอ้ยฟาดลูกฟาดฟาด